นี้คาดฟันหลอ นะครับผม ผมก็จะมา ทำคาด คาดฟันหลอเนาะ โอ้ยทำไงได้นะครับผม ก็ผมก็ได้เศษเหล็ก ได้เศษเหล็กขึ้นสนิมหน่อยมานะครับผม เหล็กสามหุนเนาะ สามหุนครึ่งมั้งนี่ นะครับ ก็ผมก็จะเอามาตัด ตัดเป็นสอง น่าจะสองช่องนะครับ เพราะสองช่องที่เขาหายไปเนี่ย สองช่องที่เขาหายไปเนี่ย ผมก็ตัดเหล็กมาแล้วนะ ตัดเหล็กมาแล้วแล้วก็แหลมปลายแหลมปลายเหมือนที่เขาแหลมนี่แหละ แต่แหลมไม่มากหรอก แหลมไม่มาก ก็เดี๋ยวจะเอา ไปเชื่อมใส่นะครับ เชื่อมใส่พอใช้งานได้เนาะ เชื่อมใส่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ถือว่า ทำเองใช้เอง นะครับ เหล็กเหล็กอาจจะใหญ่กว่าเขานิดนึง ใหญ่กว่านิดนึงก็ไม่เป็นไร พอใช้ได้ เดี๋ยวต้องไปเชื่อมอยู่บ้านยายทวด ไปเชื่อมที่บ้านยายทวดครับ โอ้ตรงนี้ต้องเจียป่ะเนี่ย ตรงนี้ต้องเจียออกนิดหนึ่งอ๋อ เพราะพื้นที่ไม่เรียบ ต้องไปเจียออก หรือจะไปจิ้มเลยอ่ะ จิ้มเลยก็ได้นะ ต้องเจียนิดหนึ่งครับ ต้องเจียออกนิดหนึ่ง ไม่งั้นไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่เสมอถ้ามันเสมอมันจะเชื่อมง่าย ถ้าเสมอจะเชื่อมง่ายถ้าไม่เสมอมันก็ กระดกกระเดกเนาะมันก็ หน้าเหล็กจะไม่ประสานกันดี นะครับ ก็รอดู คอยดูตอนทำเสร็จนะครับผม เดี๋ยว หา เครื่องเจียก่อน เครื่องเจียที่ห้องเก็บของผม ห้องเก็บของผมนี่อย่างรกเลยนะ เพราะมีทุกอย่าง ห้องเก็บของนี่ชั้น ชั้นอุปกรณ์ ชั้นอุปกรณ์ของผม เครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่ใช่ช่างนะครับ ไม่ใช่ช่างแต่ว่า เครื่องไม้เครื่องมือจะมี เตรียมไว้ เพราะเวลาเราใช้เวลาเราทำอะไรมันก็ง่ายไง ไม่ต้องไปยืมใครเพราะยืมใครแล้วก็บางทีทำของเขา ไม่เสียเขาก็ว่าเสียผมก็เลย ผมก็เลยไม่ยืม ใบก็เกือบหมดแล้วเนี่ยยังใช้ไม่ได้ เอ้ยยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าผมก็มีสำรองอยู่ ใบผมจะซื้อมา ทีละเป็นกล่อง นะครับ ผมจะซื้อมาตุนไว้เป็นกล่องเลยขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันเนี่ยใบผม ผมซื้อมาทีละห้าสิบใบทีละร้อยใบ นะครับมันราคาถูกดี ขอบคุณที่รับชมครับผมเดี๋ยว ซ่อมคาดก่อน